สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเล่นกันต่อเลยครับกับเกม MonsterhunterRise ครับผมกับช่อง albinoz นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Hub Quest กับเพื่อนนะครับจอยเล่นกับเพื่อน อ่าผมได้สอนจอยกับเพื่อนไปแล้วนะแต่แต่ผมจะสอนแบบละเอียดอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวรอหาเวลาเหมาะสมทำก่อน โอเค เอ่อเลือก quest ที่สี่นะเพื่อน
อือฮึ
ไปเลือกแล้วปะ
พรฮับใช่ปะ
ใช่
แล้วก็
ขอแบบบึ้มบึ้ม
ดาราติดดาว
ขอแบบบึ้มบึ้ม
อันที่เท่าไหร่
อันที่สี่ครับ
อืมสองสามชื่อ โอเคแบล็กวิงตัวสีฟ้า
ไป วันนี้เรามี Navigator แล้วครับไม่หลงทางแน่นอนวันนี้ ยังไม่ขึ้นเลยเพื่อน อ่าเสียงกลองดังแล้วตะดึง ไปครับ ไปครับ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  อ่ากดเรียดี้
สู้สิ
เดี๋ยวบอสตึงอย่าลืมกดเอาของนะเพื่อน โอเค ได้ละ
ไอ้สีเหลืองคืออะไร
อืมไม่รู้อ่ะไม่เคยใช้เลย
Energy Drink อู้
研ぐのは得意です。
อนุญาตติดบอลครับช่วงนี้
น้อยคนติดบอล
Stamina
<laughs>
S เอ
ขอขึ้นผลผลิตสูงสุด
New Charge of Sleep ทู
ขอผลผลิตสูงสุด
บูสเตมิน่าเหรอ
จะหยุดมัน
บอลเอ่อไอบอลที่น้องติดนี่หมายถึงบอลฟีฟ่านะครับเพื่อนๆไม่ใช่บอลพนัน
เฮ้ยย้ายเข้า
พร้อมยังเพื่อน
ติดครับผมติดที่
อืม
นะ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 ต้องกด speed กันป่ะมันถึงจะสไลด์ได้
คลิกขวาค้าง
ไม่ได้วะ
กดชิปคลิกขวาค้างปึ๊บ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 ปิ้ว
อ่า สไลด์
โอ้โอ้ยหลีกอันนี้นี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยโปไอ้เหี้ยวะขอโทษครับคุณผู้ชม
ลีกอังกฤษ
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเขาเนี่ย
ไปไหน ผมยังไม่เจอใครเลย อ้าวเดี๋ยว เออกูหลงทางอ่ะเฮ้ยขนาดมีเพื่อนด้วยกูหลงอ่ะ
ดู minimap เอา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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เมื่อกี้ที่กูหมุนหมุนคือกูเอาหน้าจุ่มจออยู่ไอ้นี่เหรอ
เนี่ย
อุ้ยเอ้าขวดอะไรเนี่ยเอ้า เออมึงดู นี่อะไรเนี่ย อุ้ยสัตว์ สัตว์อะไรล่ะอืมอืมอืม อืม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  อืม อืม
อ๋ออันนี้แค่แค่ stamina สู้นะโปเดี๋ยวกูดูงานแป๊บนึง
อืมอืมอืม
กูกำลังบัฟตัวเองอยู่ นะ
เฮ้
เพื่อน
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้สัตว์กูติดสตันอยู่
โอ้
ไม่โดน เอ้ยผมได้ท่าใหม่ครับเพื่อนๆเรากด Spirit Slash ค้างเรากดปุ่มแทงครับ เนี่ยมันจะเป็นท่านี้ เนี่ยมันจะแทงแล้ว slash ออกมา โอเค
อากาศมาช่วยโบเก็บขี่เลยโป้ตัวไหนขึ้นได้ขึ้นเลยนะไม่ขึ้นได้เลยเนี่ย
ขึ้นกดอะไรวะกูลืมแล้ว
ขึ้นเลย กด F
อ๋อมึงขี่อยู่แล้วใช่ปะโอเค
อืม
อ่า
คือขี่ก็ได้อีกแล้วขี่ได้อีกแล้วเอออะไรเจ๊โป้จัดการมัน ไปเอาเลย โอ้ย ไหนเพื่อน
อันนี้ เอาดิเออ
โอ้ย เอาเลยเพื่อนนั่นแหละ
หันหัวหันหันหัน เอาจริงมันก็ไม่ได้บังคับง่ายๆนะเพื่อน
นั่นแหละเพื่อนสวย เอามัน
ฟาดหาง จระเข้ฟาดหาง กิ้งก่าฟาดงวง
นั่นแหละโอ้ยอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาดงาเออจับงัดคอ
เออสวย
อืม
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
移動しましたね。
มันจะตายห่าแล้วรีบเลย
แม่งงอนหนีเลยอะ
頑張らないと。
ไปไหนแล้ววะ
แต่ถ้าถ้าถ้ารีบอยู่ตรงนี้น่าจะน่าน่าจะข้ามมันได้ไวนะ
เออไปนำเลยเพื่อน ไปไหนแล้ววะ
วิ่งวิ่งโคตรไวเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกดผิด
มันจะกินอะไรอ่ะอย่ากินห้ามกินห้ามกินห้ามกิน ห้ามกิน ห้ามกิน
กินไม่แบ่งกินไม่แบ่ง
โอ้โอ้โอ้
กินไม่แบ่ง
ห้ามกิน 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 โอ้ กิน เออนั่นเลยเพื่อน ห้ามกิน โอ้ย
อ๋อไอ้ท่า อี ไอ กูมันไอ้นี่ด้วยว่ะมันโจมตีแบบ ถ้าถ้าอยู่หลายๆตัวแม่งตีหมดเลยอะ มัน อุ๊ย มาเอาหน่อยตีกูหน่อยตีกูหน่อย
มันมึนอยู่จะตีมันทำไม
ตัดขา
นี่มัน
แข้งตัดขา อืม
มันละยัด ว้าย เอามัน มันยิงแล้ว
อืม ขอหาขอหางขอหาง เอาไหมเอาไหม ไอสัตว์ จังหวะอย่างบ้าบอ บ้าบอคอละคังอือข้างฝา โอ้ไม่โดน วิโข กู กินยาก่อน แม่งเลยอุ้ย โอ้ อืม อืม ฮะ
น้องขี่แล้วน้องขี่ใช่
หมาทำไมทำไมหมากูขี่บนหลังมันวะเออมึงเห็นมันนะ
นั่นแหละดีแล้วเนี่ยตอนเนี้ยตอนนี้แหละกำลังต้องยัดเลย น้องขี่เราจะมันจะเกิดมาท่า
เหรอ
เห็นไหม เห็นไหมนิ่งละ อู้เชียบ
ตัดขา มาไอ้สัส โอ้ยอืมถ้าโดนหัวนะมึงเอ้ย
เอา เอากบเอา
โอ้ย เฮ้ยมันมัน
เอามัน เอามัน
มันมีกันด้วยฮะ
เอามัน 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 เออ
โอ้ปวดหัวปวดหัว
วิ่งละวิ่งละ ทำไปภูเขาวิ่งตลอด ไม่ไปหรอก วิ่งเก่งวิ่งเก่ง
โอ้กูจะเก็บดาบ ขี่หมาก็ได้วะหาย มา ฮารุ
เพื่อนมันมีมือความมาช่วย มันน็อกมันน็อกมันน็อก คนน้ำเฮ้ยมันน็อกมันน็อก น็อกอีกละ
ขอลองท่านี้หน่อยขอลองท่านี้หน่อยเพื่อนๆ
จะ ถอยไปน็อก ถอยไปหลับเหรอถอยไปหลับเหรอ ไม่ให้คนหรอก
เป็นอย่างนี้
ร้องทำไม ร้องทำไม จะน็อกไปใช่ไหมร้องทำไม เพื่อน
โคตรนัวโคตรนัว
กูมีแผ่นระเบิดได้ด้วย
โอ้ เออเพื่อนเรามาใช้กับดักด้วยเหรอใช้ระเบิด อยากใช้เป็นเหมือนกันนะเนี่ยไอ้พวกกับดักอะ ถ้าแรงสูงๆไม่ต้องใช้จริงๆนะ ไปไหนแล้ววะ
นี่นับที่ยิงโดนจุดอ่อนมากสุดนี่กูนี่น่าจะได้เยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยเนี่ยแต่กูก็โดนชนโดนโดนโอ้ยเนี่ยมากที่สุด มันจะหนีไปน้องมันจะหนีไปน้อง
โอ้ใส่ผิด โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยที่มันยังเยอะโดดมาหากู สับหาง ได้ไหมไม่ได้ ไปทีนึง เจาะ
ชี้
ปัด โอ้โอ้เมิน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 โอ้โหกูว่าแล้ว ตัดขาแม่ง
มันก็เพกมันก็เพก มีใครตัดขามันไว้อะเมื่อกี้
เพกดิ กูตัดมันเองอะ
มันก็เพก
ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวเพื่อนพวกพวกอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งตีกันไอ้สัตว์
มันก็เพกมันก็เพก
พวกเพื่อนกูแม่งก็หลงแมปเหมือนกูแหละไอ้เหี้ย ฮะ
เนี่ยนะ
มึงอยู่อีกฟากหนึ่งของเขาอ่ะ เจอยังเพื่อน
กูก็เพกจะเข้ามันก็เพกจะเข้าดันละดึงมันไม่ทัน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
กูจะชอบเลยตีในน้ำเนี่ยแม่งจะมีปลาว่ายมาชนไงติดปั๊บ
มันหายดีแล้วอ่ะเห็นไหม
เออ
เราตามไม่ทันถ้าเราตามทันเราเบรกมันเราเบรกมันไว้นี่เราตีได้ตลอดเลยนะเมื่อกี้
จริง
เดี๋ยวก่อน ลุยเลย มึงหันหางกูเจาะหัวให้
ตีโคตรช้าเลยกู ทรมาน อืม โอ้โห
เชี่ยระเบิดไม่ทัน
ไม่โดนสัตว์เอ้ย เอาไงล่ะ โดนเต็มๆเลยกูเนี่ยเออ อืมอืม อืมอืมอืมแดดแดดออกมาเออ
เอ อ
เออ
หั่นหน่อยขอหั่นหน่อย
ขอหันหน่อย
หั่นหน่อย ขอหัวกันเลย
เดี๋ยวตัวอะไรมาแจมเนี่ย
ขอหัวกันเลย หัวหนึ่งชิ้น
ใครเอาหางไปใครเอาหางไปบ้องตัน
เอาหาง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  หางหนึ่งชิ้น
ขอบ้องตันขอบ้องตัน
ขาขอขาชิ้นหนึ่งขอขาหน่อยขอขาหน่อย
ขอขอขอฟันขอฟันขอฟัน
ขา เงินขอกลางต้นหน่อยขออกหน้าอกเนื้อเอ้าหมด
หมด มันน่าจะได้แค่สามครั้งปะ
อืม จบไหม ผู้หมายที่ หืมโซ่โคตรเทพ
กูห้อยรอเลย เย้เก้ตรงนี้ก็สวย มา นานกว่าทำวิลเลจอีกนะ เฮ้ยพวกนี้ โอเคครับสวัสดี วันนี้ก็ขอสวัสดีไปก่อนนะครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวผมมาทำคลิปใหม่ครับน่าจะลง Hub Quest ต่ออีก สองสาม ทีครับผมโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมบ๊ายบาย